สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยพาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตความงามกันค่ะกับ Beauty Box นะคะ ชื่อว่า QoQo Box ซึ่งพลอยเคยเปิดกล่อง <laughs> เปิดกล่องมาแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่ก็เป็นของเดือนที่ผ่านมา จริงๆก็เดือนนี้แหละ แต่ว่าเปิดช้านิดนึง คือพอดีพลอยไปกรุงเทพมานะคะ ก็เลยเพิ่งจะได้เปิดกล่องนี่แหละ แล้วก็นี่เลยมาดูกันว่าเป็นยังไง ค่ะ แล้วกล่องนี้นะคะก็เป็นของเดือนตุลาคมนะคะ October นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สิ่งที่ลุ้นนะ นอกจากเดือนอื่นก็คือลุ้นว่ามันมีอะไรในกล่อง เพราะแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะใส่มาให้เราไม่เหมือนกันนะคะ ตัวกล่องก็สีส้มสดใสเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง คันเอ่อก็จะมีกระดาษไข อยู่ชั้นหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยเป็นคำแนะนำคำอธิบายนะคะ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างคำทักทายเรานะคะ คุณพลอยสาวโคโค่โชคดีกว่าคนอื่นเยอะ ช่วงนี้ฝนมามืดฟ้ามัวดิน เหมือนรู้ว่ากำลัง มืดมนปนเศร้า <laughs> ใครกำลังท้อแท้เบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่นะคะ หรือว่ารู้หรือเปล่าว่าเป็นอะไร ทำไมเราถึงเซ็งขนาดนี้ ฝนตกรถติดแฟนไม่เข้าใจ หรือเจออะไรทำให้ห่อเหี่ยวปัญหาเยอะไป หรือมองวิธีแก้ไม่ออกก็เลยพานให้อันอื่น เรื่องอื่นไม่ work blah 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 ก็จะบอกว่า พูดให้เราหายเครียดนะคะ แล้วก็มาใส่ใจกับความงามนะ เช่นปัดลิปสติกกรีดอายไลเนอร์อย่างเงี้ยมาสก์หน้า relax นะคะ ก็ ทำให้ เรา enjoy กับสิ่งที่อยู่ในนี้ แล้วด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมี ด้านหลังก็จะเป็น ตัวที่บอกว่ามีอะไรบ้างในกล่องนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะ มาเปิดไปด้วยกันอุ๊ <laughs> ก็จะเป็นกระดาษห่อมาให้นะคะ แต่ก่อนจะเป็นแบบใส่มาเลย ซึ่งมันก็จะกระจัดกระจายนิดนึง อันนี้ก็คือมีพัฒนาการด้านแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์มีกระดาษนี้มา สามารถเอาไปห่อขวัญต่อได้ <laughs> งกไหม โอเค อ่าค่ะ มาดูตัวแรกกัน เขาบอกว่าเป็น เดี๋ยวนะ ขอ เรียงลำดับก่อนนะคะ เยอะนิดนึง อืม ตัวแรกนะคะก็เป็น เอช ทู โอ Face Oasis ที เอ็ม Shine Neutralizing Gel นะคะ ก็คือมอบความชุ่มชื่นให้กับผิวเหมือนได้ดื่มน้ำพร้อมกับความมั่นใจปราศจากความมันตลอดวันด้วยสารสกัดซิลิก้าอ๋อให้คุณ มีผิวเปล่งปลั่งสดใสไร้ความมันนะคะ ก็จะมีบอกว่าขนาดจริงขนาดเท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่ นี่ก็เป็นหลอดทดลองให้เราใช้นะคะ อ่ะ หลายๆคนคงรู้แล้วเนอะว่า QoQoBox คืออะไร เพราะฉะนั้นพลอยจะข้าม เรื่องการแนะนำไปเป็นเดือนนี้ว่ามีอะไรบ้างดีกว่า แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็น Q Place Color Fantasy Perfect Match Whitening บี บี Cream นะคะ มาดูซิก็จะมีมาสองอันนะ อ่ะ มีมาสองอันนะคะ ข้างในเป็น เป็น tester แบบนี้นะคะ พลอยได้ตัวอื่นๆมาจาก Q Place นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบรองพื้น น่าลองเหมือนกันนะคะ อ่ะ เป็น บี บี ครีมนำเข้าจากเกาหลีด้วยนะ ไม่ธรรมดา เสร็จแล้วนะคะ มีอะไรต่อที่น่าสนใจ ก็มี อะไรเอ่ย เป็นกูต้า โปรเมด ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ โปรเมด กูต้า Bright Skin Booster นะคะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ กลูตาไทโอนสำหรับทาผิวในรูปแบบใหม่เพื่อความขาวกระจ่างใสให้ใครต่อใครเห็นผิวและเห็นออร่า ไม่มีตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องทาให้มันมีออร่าบ้างนะคะ โอ้ หลอดใหญ่นะเนี่ย ขนาดจริง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิ อ๋อ อันนี้คือเป็นขนาด สามสิบ นะคะ มิล นะ ขนาดจริง สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเองนะคะ เดี๋ยวลองดูว่า โปรเมด อ๋อ ชื่อ โปรเมด <laughs> อ่ะ ต่อมาก็เป็นตัวท็อปตัวหนึ่งเลยของ Laneige นะคะ เป็นของพลอยก็มี มีขนาดจริงด้วยนะคะ เป็น เอ่อ เป็น Spark Water Water Sleeping Pack นะคะ เอาไว้ทาแบบว่าทาทิ้งไว้ก่อนนอนเงี้ย เหมือนมาสก์ที่ไม่ต้องล้างออกอะ่ะ ก็คือช่วยในเรื่องความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้านะคะ พลอยชอบมากเลย มีขนาดเล็กก็ดีเหมือนกันเอาไว้เวลาเดินทาง อ่ะ ต่อมา มีอะไรอีก นี่เลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร จุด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  Syoss Moisture Intensive Care Shampoo นะคะ ก็มีมาทั้ง Conditioner แล้วก็ Shampoo เลย ไม่เคยลองเหมือนกันนะ น่าลองมากเลย ดีจังเลย มีขวดเล็กๆให้ด้วย ถ้าใช้ดีจะได้ไปซื้อขวดใหญ่ใช้ ต่อมาไปอย่างรวดเร็วนะคะ แบตกล้องจะหมดแล้ว <laughs> ไม่เตรียมพร้อมเลย จริงๆชาร์จนะแต่มันเหมือนไม่เข้า อ่ะ The Body Shop ที ที Oil Lotion บางเบา ช่วยลดรอยแผลเป็นจากสิว โอ้มันเลิศ อยากได้พอดี ตอนกลางคืนช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสลดรอยสิวและรอยแดงนะคะ อืม ก็มาเป็นซองแบบนี้เลย แล้วก็ จะมีพวกโบรชัวร์ต่างๆที่ เอ่อให้มากับผลิตภัณฑ์ด้วย เช่นเนี่ย sleeping pad นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มี เอ่อ มีแบบคำแนะนำการใช้ว่าทำไมมันถึงมี ทำไมมันถึงทำให้ขาว ทำไมมันถึงทำให้ออร่าอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีแนะนำมาให้ Q Place อย่างเงี้ย ก็จะมีแบบรายละเอียดเกี่ยวกับส่วนผสมในนี้บอก เข้ามาอีกนะคะ ก็ช่วยทำให้เราเข้าใจส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นนะ ก็นี่ค่ะคือการเปิดกล่องตุลาคมนะคะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันจบสั้นๆง่ายๆ <laughs> เพราะว่าใกล้จะจบเดือนแล้วเพิ่งจะมาได้เปิดกันนะคะ มาติดตามดูกันว่าเดือนหน้าจะมีอะไรมาอีกนะ ก็เป็น ไอเทมที่น่าสนใจทุกอย่างเลยสำหรับ QoQo Box นะคะ Ploy ชอบแบบว่าสิ่งที่เขาเลือกมาให้ แต่โดยปกติพลอยจะเป็นคนชอบ เอ่อชอบประเภทแบบเครื่องสำอางมากกว่า ซึ่ง tester เนี่ย ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่เป็นสกินแคร์เนาะ โอเค เดี๋ยวไว้เดือนหน้าจะมีเครื่องสำอางมากไหม น้อยไหม เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ ถ้าพลอยมีเวลาพลอยก็จะมาอัปเดตนี้อยู่อีกเรื่อยๆ สามารถคุยกับ Ploy นะคะ ได้ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ที่จะขึ้นหลังจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย